สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีวิธีการอ่านแชทแบบเนียนๆใน Facebook Messenger มาฝากเพื่อนๆ เวลามีคนส่งข้อความมาหาเรา ตัวเราเองอยากจะอ่านข้อความ แต่บางทีเราก็ไม่อยากให้คนที่ส่งข้อความ รู้ว่าเราได้เปิดอ่านข้อความแล้ว ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาแชร์วิธีการอ่านข้อความใน Messenger แบบเนียนๆ แบบไม่ให้คนส่งข้อความรู้ว่าเราได้เปิดอ่านข้อความแล้ว วิธีการอ่านข้อความแบบเนียนๆ เวลามีคนส่งข้อความมาหาเราทาง Messenger อันดับแรกให้เราทำการปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตก่อน ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากข้อมูลมือถือหรือว่า Wi-Fi จากนั้นให้เราทำการเปิดอ่านข้อความ เมื่อเราอ่านข้อความเสร็จแล้ว ให้กดออกโดยกดที่ลูกศรด้านบน จากนั้นให้แตะค้างบนข้อความของผู้ที่ส่งมาหาเรา แล้วเลือกทำเครื่องหมายเป็นยังไม่ได้อ่าน เสร็จแล้วเราก็เปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตตามปกติ เพียงแค่นี้คนที่ส่งข้อความก็ไม่รู้แล้วว่าเราได้อ่านข้อความแล้ว เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ